สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องปุ๊บปั๊บ Animal นะครับผมคลิปนี้ก็จะพามาดู การเจริญเติบโตของ บ้านนี้นะครับ ว่านกต่างๆเนี่ยเจ้าลอดช่องเจ้าสลิมเนี่ยเป็นยังไงเจ้าสามเป็นยังไงนะครับ ส่วนเจ้าหนึ่งสองเจ้าหนึ่งกับสองในคลิปไปกินชิ้นเนี่ยพอดีมี คุณพี่เขามารับไปดูแลแล้วนะครับ แล้วก็ ทางนกหงส์หยกเนี่ยก็ มีลูกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมที่จะย้ายบ้านเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากกรงตอนนี้ก็ช่วงเช้านะครับ น้องสลิมนี่เราช่องว่ายังไง เราช่องเห็นไหมครับเราช่องโตเต็มวัยแล้วนะครับ รู้เรื่อง แล้วก็สลิมอยู่นี่นะครับ สลิมขนคุมเรียบร้อยหมดแล้วนะน่ารักกำลังเขาเรียกอะไรกำลังเห่อปีกนะนี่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 เห็นไหมกำลังเห่อปีกเลยสลิม สลิมเห็นไหมสลิม สามนี่อันนี้เจ้าสามนะครับ สามก็จะเป็นสีสวยมากนะครับ เหลืองอู้สุดยอดมากเลยนะ พี่น้องเขาสามตัวอีกสองตัวคือมีคนรับไปดูแลแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยว มาดูกันต่อนะ ตอนนี้ก็จะเป็นของ อทาง หงส์หยกนะครับหงส์หยกตอนนี้ก็ นี่นะฮะมีลูกอยู่นู่นตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ลงรังมานะ ก็ตอนนี้รังเต็มหมดเลยไข่นะครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่งตัวนะ นี่คือที่ลงรังมาแล้วนะครับ ผมก็จะจับแยกมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีสวยๆเลยเห็นไหม นะมีเหลืองนะ เหลืองล้วนไปปีกขาวนะมีแซมขาวนิดหน่อยก็หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีขาวล้วนเลย แล้วก็มีหลังหลังเขาจะเป็นสีฟ้าๆหน่อย แล้วก็มี ขาวตาแดงนี่เห็นไหมขาวตาแดงหนึ่งตัวนะ นี่ที่ว่าลงรังมาแล้วนะครับ นี่แล้วก็ ตัวนี้ยังยังกกไข่อยู่กินชี้ยังกกไข่อยู่ ตัวนี้จิกไข่แตกไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะไข่สองสามฟอง จิกแตกหมดเลยนะเจ้าองุ่นนะครับ ตอนนี้ออกมาจากรังแล้ว คอกนี้ก็ไว้คอกรวมนะ ส่วนตัวนี้ ก็ มีเขาเรียกอะไร ไข่อยู่ห้าฟองออกมาห้าตัวนะครับ แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งนะ อันนี้ก็ลูกของเขานี่ก็ลูกของเขาเหมือนกันนะครับ ก็มีสีสวยๆเลยเห็นไหม นี่นะฮะ อันนี้คอกที่สองแล้วนะนี่คอกที่สองแล้ว อันนี้ได้พ่อเขาอันนี้ได้แม่เขา นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนกที่คอกรวม โดน จิกลงรังมานะครับ ผมก็ต้องเอามาดูแลนะดูแลอย่างตัวเล็กเลยขนยังไม่ออกเลยนะฮะ นี่ อันนี้อะไรลูก อันนี้เป็นอะไร เพิ่งลงรังมาเหรอ อ๋อนี่เพิ่งลงรังมานะครับนี่เพิ่งลงรังมา เดี๋ยวผมก็ต้องจับจับออกมาแล้วนะครับโดนถีบลงรังมาแล้วนะตัวนี้โอเคตามนั้นนะครับ ตอนนี้อัปเดตนะอัปเดตนกที่บ้านนะครับนกหงส์หยกตอนนี้ ออกลูกเป็นรัวๆเลยนะออกลูกรัวๆเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ ของทาง ตัวนี้ก็กำลังดื้อกำลังหัดบินนะ นี่นะครับเห็นไหมเจ้าสลิ่มเจ้าลอดช่อง นี่กำลังหิวข้าวผมยังไม่ได้ป้อนข้าวเขาเลยนะครับป้อนหัวอาหารนี่มาเกาะกันตึมเลย รอสลิมสลิมว่าไงสลิม ลอดช่องลอดช่องไม่กัดลอดช่องไม่กัดเนี่ยโมโหโมโหเดี๋ยวไม่ต้องกินข้าวเลยสามนี่เห็นไหมสามจับได้หมดนะครับคือผม คอกเนี่ยผมจะเข้าไปป้อนด้านในนะครับเขาก็จะบินมาหาเรานะให้ชินกับคนเลยนะประมาณนี้นะจ๊ะก็ห่างหายไปนานนะครับมีธุระหน่อยนะพี่ก็ มีธุรกิจทำนะครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายได้อะไรนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะกดติดตามเยอะๆนะครับรัวๆเลยนะแต่อย่าลืมนะบ๊ายบาย